สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสู้แล้วรวย Fight for Rich นะครับอยู่กับเฟียสนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูตลาดน้ำดอนหวายในยุคโควิด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่าในตลาดจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็กิจการธุรกิจต่างๆภายในตลาดมีคนเดินมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็ร้านอาหารที่ตอนนี้ที่โด่งดังอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมแล้วเราไปดูกันเลยครับครับผม ด้านนี้นะครับก็จะเป็นขายพวกผลไม้ส่วนด้านด้านด้านซ้ายที่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารทั่วไปเดี๋ยวเราไปดูกัน และบริเวณด้านหลังผมนี่นะครับทุกคนก็คือบริเวณที่เป็นแม่น้ำที่เราจะต้องเอาอาหารปลามาให้นะครับส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่คนก็จะเอาขนมปังเอาพวกอาหารปลามาโยนใส่ปลานะครับแต่ช่วงนี้ครับน้ำก็จะขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็เราต้องรีบลงไปตักนะครับ เฮ้ย น้ำขึ้นให้รีบตักไง
มันเยอะเกิน
<laughs> มันเยอะไปเหรอ ก็บริเวณนี้ก็จะมีนกด้วยนะครับทุกคนก็เอามาเอาอาหารนกมาให้พวกเขาทานได้นะครับเวลาที่เรามาตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับตลาดก็เริ่มที่จะปิดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรารีบไปเดินดูด้านในกันดีกว่าว่าภายในตลาดจะมีร้านอะไรเปิดอยู่บ้าง <laughs> ที่เห็นเขาปิดเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่เขาปิดเจ๊งนะ <laughs> เพราะว่าเขาปิดร้านปกติปกติเขาจะเปิดประมาณเอ่อแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะทุกคน ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว ก็ก็จะมีน้ำขึ้นมานะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมาก เขาก็จะเอากระสอบทรายมาปูทางให้เราเดินนะครับ ตอนนี้เรากำลังตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ในตำนานอยู่นะทุกคน เขาว่าร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี้เปิดมามากกว่าห้าสิบปีแล้วไปดู ไปดูตำนานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน จริงๆเราอยากถ่ายรีวิวทุกร้านให้ทุกคนดูนะแต่ว่าตอนเรามาเนี่ย ร้านปิดไปเยอะแล้ว งั้นเราก็ต้องรีบแจ้นไปหา ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราอยากทานวันนี้ เดินระวังด้วยนะทุกคน ใครใส่ส้นสูงมาก็ระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็จะมีน้ำขึ้นมาแล้วครับทุกคน ก็ช่วงที่เรามาก็คือช่วงเดือนตุลาเนาะ ก็จะมีเรื่องน้ำขึ้นมานิดนึง แล้ววันที่เรามานะครับก็คือร้านปิดไปแล้วเกลนะครับแต่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสนับสนุนซื้อกลับบ้านไปทานที่บ้านนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ เจ้าของร้านนะครับก็คือเฮียทุยนะครับผม
เฮียทุยครับ
สวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียทุยครับร้านของเฮียเนี่ยเปิดมาได้ข่าวว่าเปิดมาโอ้โหเกือบกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้าลองทางรุ่นเตี่ยนะแปดสิบกว่าปี
แปดสิบปี
ทางผมยังไม่เกิดเลยครับ
เฮียเป็นรุ่นไหนรุ่นที่สาม
ผมจะเป็นรุ่นสองไอ้รุ่น เตี่ยแล้วเหรอผมเป็นรุ่นสอง
อ๋อรุ่นสอง
หกสิบหกสิบหกแล้วครับปีนี้
อ๋อครับสอบถามหนึ่งช่วงเนี้ยทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมเนี่ยร้านได้รับผลกระทบอะไรไหมครับ
ก็มีบ้างแต่ส่วนน้อยเพราะว่า เอฟ ซี ของนายหนับมีทั่วประเทศไทยเลย
อ๋อมีทั่วประเทศไทยเขาก็จะมามามาที่ร้านเลย
อ่ะ มาที่ส่วนมากจะมาโดยดิ่งมาถึงนี่เลย
อืมก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เนี่ยเอ่อจุดเด่นของเขาคืออะไรครับ
ก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเราจะอร่อยเรา เราใช้สูตรของโบราณ
อืม
นะ คือใส่ใบเตยหอม แล้วก็ใส่เกากี้
อืมเกากี้คืออะไรครับ
เกากี้คือเม็ดแดงๆ
อ๋อเม็ดแดง
เครื่องเทศใส่เกากี้ใส่ลำไย
ๆครับผมเกา
เป็นสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าแก่เลย
อืมขายราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อ่าถ้าลำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ชามละห้าสิบบาท
อืมชามละห้าสิบบาท ก็แล้วถ้าเป็นเอ่อเป็นเป็นกลับกลับบ้านอย่างนี้
กับบ้านนี้เป็นจะ
กล่องเท่าไหร่ครับ
มันจะมีไซส์ราคาสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบแล้วก็สี่ร้อย
อืมก็แต่แต่กล่องประมาณนี้เท่าไหร่ครับที่ที่ที่เห็นในในภาพ
กล่องเล็กเนี่ยมันร้อยหกสิบบาทก็คือครึ่งของ
อ๋อ
ครึ่งของสามร้อยยี่สิบ
อ่า
แต่ถ้าลองกล่องใหญ่เนี่ยจะเป็นครึ่งของสี่ร้อยก็เท่ากับกล่องละสองร้อยขาย
อืม
ขายอยู่หน้าร้านน่ะ
ครับผมโอเคก็ปริมาณเยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคน
มาตัวใหญ่ครับเพราะว่าเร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 าจะไม่ขึ้นราคาพยายาม
อ่า
รักษาคุณภาพแล้วก็ราคาจะดั้งเดิม
อ่า อืม เฮียตั้งแต่เฮียเปิดกิจการมาเนี่ย มีช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันมันไม่ไหวบ้างไหมไหมครับ
ก็ไม่มีนะเพราะว่าเราถึง สถานการณ์โควิดจริงแต่ เอฟ ซี เราเยอะ
อืมไม่เยอะ
คือมาเนี่ยเขามามาก็ดิ่งมาที่นี่เลย
อืมเห็นเพราะว่าดังจริงๆเพราะว่าผมเนี่ยผมก็ตามมาทานนะแต่ว่ามามามาไม่ทันร้านปิดซะก่อน
แม้ก็ต้องมาพรุ่งนี้
นะครับ <laughs> ครับผม <laughs> ก็ฝากร้านเฮียให้กับเอ่อผู้ชมนิดนึงครับ
อ่ะใครถ้าลองที่ยังไม่เคยลองลิ้มชิมรสเป็ดพะโล้นายหนับครับขอเชิญนะครับมาได้เลยครับนะเราเปิดทุกวันนะครับจะหยุดทุกวันจันทร์วันเดียว นะนอกนั้นขายหมดทุกวัน
อืม โอเคก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเป็ดพะโล้ร้านเฮียหนับนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
อ่าได้ครับได้เลย
ได้มาแล้วนะครับกับเป็ดของนายหนับนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองชิมกันที่พอดีว่าเรามาช่วงห้าโมงก็เลยวายไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไปลองชิมด้วย ก็เดี๋ยวเรามาลองเอ่อเป็ดพะโล้นายหนับกันนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยก็ จ้าจ้าเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กินนะ ก็เป็ดเขาก็จะเป็นเป็ดแบบแนวแห้งๆนะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราทดลองกัน มีความเหนียวมาก อันนี้คือเนื้อมันนะครับ เนื้อเป็ด นี่นะเนื้อเป็ด เนื้อเป็ดนะครับ เดี๋ยวเราลองจิ้มน้ำพะโล้เขาดู ต้องบอกว่าเป็ดมีความ สำหรับมันมีกลิ่นเฉพาะของเป็ดอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ชอบกินเป็ดน่าจะชอบ ลองกินน่องดีกว่าทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูน่องกันนี่น่องเป็ดของเขานะครับ ผมขออนุญาตพันไว้ก่อนแล้วกัน เรามากินน่องเป็ดกันนะครับ น่องเป็ดนายหนับนะครับ เราก็จะจิ้มกับน้ำพะโล้ของเขานะครับนี่เขาจะให้น้ำพะโล้มานะทุกคน นี่น้ำพะโล้ จิ้มมาเลย จริงๆมันต้องกินที่หน้าร้านร้อนๆนะ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน อืม อร่อยมากสำหรับคนชอบกินเป็ดนะมันจะมีกลิ่น มันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาของเป็ด อืม เนื้อไม่เหนียวจนเกินไปนะครับทุกคน อร่อยมาก เนื้อเป็ดมีความฉ่ำนะครับจริงๆแล้วเฮียเขาบอกว่าให้เราซื้ออะจริงๆแล้วอะถ้าเราซื้อกลับบ้านอะเขาก็จะมีซีล เอ่อ สุญญากาศนะครับเก็บสามารถเก็บได้หลายวันอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราจะซื้อไปกินเขาก็จะใส่กล่องแบบระบายอากาศมาให้เรานะครับนี่พร้อมกินแบบนี้ เดี๋ยวซื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบบาท ก็จะได้ประมาณนี้นะคือคือคนถ้ากินคนเดียวอ่ะกินไม่หมดแน่นอนนะครับต้องซื้อมา แบ่งให้กับเพื่อนๆกินด้วยนะครับ แล้วก็ มา เดี๋ยวชิมกันต่อ เขามีน้ำส้มให้เราด้วยนะ อันนี้น่องหมดแล้ว อร่อยมากก็คือมันจะมันก็จะมีความ มีความฉ่ำเล็กๆมีความเอ่อ texture เนื้อมันอ่ะมันก็จะสไตล์เป็ดอ่ะทุกคน สไตล์เป็ดมันหมายความว่าก็จะมีความเหนียวเหนียวนะ คือเป็ดมันก็ต้องเหนียวอยู่แล้วเนาะ เนื้อเป็ดอ่ะมันก็มีความเหนียวแล้วก็มีกลิ่นของเขา แต่ว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยมันก็ดูที่น้ำพะโล้แล้วก็น้ำส้ม เพราะว่าตัวตัวเป็ดเนี่ยมันก็คือ เนื้อเป็ดทั่วทั่วเนื้อเป็ดอ่ะมันก็คือเนื้อเป็ดอ่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยตัวหนังของเขาเนี่ยต้มวัดมีวิธีการทำยังไงมีกลิ่นยังไงนะครับนี่ แล้วก็เครื่องพะโล้ของเขาเนี่ยอร่อย จิ้มน้ำพะโล้ให้ทุกคนดู น้ำพะโล้นะครับ เห็นไหมทุกคนเราจิ้มน้ำพะโล้เข้าไปครับ นี่ กินต่อครับ อืม อร่อยจัด คือคือน้ำพะโล้ของเขาไม่ไม่เข้มข้นจนเกินไป ทำให้เรากินได้เรื่อยๆนะทุกคน เราลองจิ้มน้ำส้มดูนะครับน้ำส้มของเขา เห็นไหมเอ่ย น้ำส้มของเขา น้ำส้มก่อน อืม น้ำส้มเขาไม่เปรี้ยวนะมีความ เปรี้ยวนำนิดเดียวแล้วก็มีหวานปลายลิ้นไม่เผ็ด ก็อร่อยสไตล์แบบไม่ เป็นรสชาติแบบคนจีนคนจีนแบบยุคยุคยุคเก่าอ่ะเขาก็จะกินกินอาหารรสไม่จัดกัน ทุกอย่างก็จะดูไม่จัดหมดเลยรสรสชาติแบบกลางๆมีกลิ่นเครื่องพะโล้นำ อร่อย อ่าอ่าไป ก็ขอสรุปตอนนี้นะครับเป็ดพะโล้นายหนับนะครับก็มีรสชาติที่ไม่ไม่ได้เข้มข้นจนเกินไปนะครับเนื้อเป็ดมีความหอมกลิ่นพะโล้นะครับแล้วก็น้ำพะโล้แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับมีรสชาติที่ไม่จัดนะครับเราสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็วันนี้ผม เฟียสแล้วก็น้องโซลีนะครับขอตัวลาไปก่อน นะครับกับฝาก channel สู้รวย Fight for Rich ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไอ้ เป็ดจ้าเป็ด เป็ดจ้าเป็ดจ้า
To change your